ชายคนนี้เข้าไปในป่าที่ลุกไหม้เพื่อฝึกสมาธิ แต่สิ่งที่เขาได้พบเจอ กลับทำให้ศรัทธาที่เขามีมาตลอดชีวิต ต้องสั่นคลอนและเปลี่ยนเป็นความกลัว เกิดอะไรขึ้นในป่าแห่งนั้น ที่ทำให้จิตวิญญาณของเขาต้องแตกสลาย ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในวิดีโอนี้ แล้วคุณจะพบว่า ความกลัวที่แท้จริง อาจไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณมองเห็น แต่อาจมาจากภายในตัวคุณเอง ชายนามว่าอัคคีเดินลึกเข้าไปในป่าที่กำลังลุกไหม้ เขาเป็นผู้แสวงหาความจริง ศรัทธาของเขาไม่เคยหวั่นไหว เปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำไม่ได้ทำให้เขากลัว แต่กลับเป็นสิ่งที่เขาใช้เพื่อทดสอบจิตใจ เขามองว่าไฟคือการชำระล้าง เป็นหนทางสู่ความสงบ เขานั่งลงบนพื้นดินที่ยังระอุ หลับตาลงอย่างช้าๆ กลิ่นควันและเถ้าถ่านคละคลุ้งไปทั่ว ความร้อนแผดเผาผิวหนังของเขา เสียงไม้ที่แตกเปรี้ยประยะดังไม่หยุด เขาเริ่มกำหนดลมหายใจ พยายามเข้าสู่สมาธิ แต่แล้ว ท่ามกลางเสียงอันวุ่นวาย เขากลับได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงที่แตกต่างจากธรรมชาติรอบตัว มันเป็นเสียงร้องเพลงแผ่วเบา มาจากใจกลางเปลวเพลิง เสียงนั้นไพเราะและเยือกเย็นอย่างน่าประหลาด ราวกับเสียงกระซิบจากที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีอยู่จริง อัคคีเปิดตาขึ้นทันที แสงไฟที่เต้นระบำอยู่ตรงหน้า จู่ๆก็ก่อตัวเป็นภาพ ภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอยืนอยู่ในกองไฟ ผิวของเธอไม่ได้ถูกเผาไหม้ แต่กลับเปล่งประกายสีทอง เธอกำลังยิ้มให้เขา รอยยิ้มนั้นไม่ได้ดูอบอุ่น แต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้า และในมือของเธอ มีดอกบัวสีแดงสดดอกหนึ่ง มันกำลังลุกไหม้อย่างช้าๆ แต่กลับไม่มีกลิ่นไหม้ ความรู้สึกของอัคคีเปลี่ยนไปในทันใด ศรัทธาที่เคยแข็งแกร่ง ถูกแทนที่ด้วยความกลัวอันเย็นเยือก นี่คือสิ่งที่เขาแสวงหามาตลอดชีวิตหรือ นี่คือความสงบที่แท้จริงหรือ เขากำลังเผชิญหน้ากับอะไรกันแน่ หญิงสาวในเปลวเพลิงเริ่มยกมือขึ้น ชี้นิ้วมาที่เขาอย่างช้าๆ ดวงตาของเธอไม่ได้มองมาที่เขา แต่กลับมองลึกเข้าไปในจิตใจของเขา ราวกับเธอเห็นสิ่งที่อัคคีเองก็ไม่เคยเห็น และในตอนนั้นเอง อัคคีก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรง ไม่ใช่ที่ร่างกาย แต่เป็นที่หัวใจ ความเจ็บปวดที่มาจากความว่างเปล่า ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าทุกอย่างที่เขาเชื่อมาตลอด กำลังมลายหายไปในกองเพลิง เสียงร้องเพลงของเธอดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้ไพเราะ แต่มันเป็นเสียงโหยหวน ที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ดอกบัวในมือของเธอก็เริ่มแห้งเหี่ยว กลายเป็นเพียงเถ้าถ่านสีดำ เมื่อเถ้าถ่านดอกนั้นร่วงลงสู่พื้น ภาพของหญิงสาวก็จางหายไป เหลือเพียงความเงียบงันที่น่ากลัว และอัคคีก็ตระหนักได้ว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวในป่านี้อีกต่อไปแล้ว มีบางสิ่งบางอย่างกำลังมองดูเขาอยู่ จากความมืดมิดที่อยู่นอกวงล้อมของไฟ บางสิ่งที่ไม่ใช่ทั้งไฟและไม่ใช่ทั้งความสงบ มันคืออะไรกันแน่ ความกลัวได้เข้ามาแทนที่ศรัทธาทั้งหมดของเขาแล้ว ในตอนนั้นเอง อัคคีได้ยินเสียงอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงร้องเพลง แต่เป็นเสียงหัวเราะเบาๆที่ดังมาจากทุกทิศทุกทาง เสียงนั้นไม่ได้น่ารื่นรม แต่กลับเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน ราวกับกำลังหัวเราะเยาะความโง่เขลาของเขา ความหนาวเย็นแผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก ความร้อนจากเปลวไฟไม่สามารถขับไล่มันได้ เขาพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายของเขากลับไม่ขยับตามที่ใจต้องการ ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นด้วยพลังงานที่มองไม่เห็น เขารู้สึกถึงบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว รอบตัวเขาในความมืด เงาดำทะมึนที่ไม่ได้มาจากต้นไม้ แต่มาจากอากาศธาตุเอง เงาเหล่านั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ มันไม่ได้มีรูปร่างที่แน่นอน แต่เคลื่อนไหวอย่างลื่นไหลเหมือนควัน อัคคีพยายามหลับตาลงอีกครั้ง เพื่อกลับไปสู่สมาธิ เพื่อค้นหาความสงบที่เขาเคยมี แต่ภาพของหญิงสาวในกองไฟก็ผุดขึ้นมาในหัว รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้า และดวงตาที่มองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณ เขาไม่สามารถลบภาพนั้นออกจากใจได้ เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังขึ้นและชัดเจนขึ้น ราวกับมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา อัคคีรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็น ที่รดต้นคอของเขา เขาหลับตาแน่น ภาวนาให้ความจริงอันโหดร้ายนี้เป็นเพียงภาพลวงตา แต่แล้ว เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เป็นเสียงของหญิงสาวคนนั้น เสียงที่พูดว่าเจ้าแสวงหาความสงบแต่เจ้าได้พบเพียงความว่างเปล่า คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดเข้าไปในหัวใจของเขา ทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อมั่น ทุกความพยายามที่เขาใช้ไปกับการฝึกฝน มันคือความว่างเปล่าอย่างนั้นหรือ อัคคีเริ่มสั่นเทา ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะความกลัวและความสับสน เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังจะสูญเสียสติ เขาเริ่มสงสัยว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงหรือไม่ หรือว่าเขาได้ก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างโลกแห่งความจริงกับโลกแห่งจินตนาการไปแล้ว จู่ๆเปลวไฟรอบตัวก็ดับลงอย่างฉับพลัน ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท ความมืดที่หนักอึ้ง ที่สามารถกลืนกินทุกสิ่งได้ เขาไม่เห็นอะไรเลย แต่เขารู้สึกได้ถึงทุกสิ่ง ความเย็นเยือกที่กัดกินจิตใจ เสียงหัวเราะที่ดังอยู่ในหัว และสัมผัสที่เหมือนนิ้วมือเย็นเฉียบ กำลังไหลไปตามแผ่นหลังของเขา อัคคีไม่สามารถทนได้อีกต่อไปแล้ว เขาปล่อยเสียงร้องออกมาอย่างสุดเสียง แต่เสียงร้องนั้นกลับถูกดูดกลืนเข้าไปในความมืด ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครรับรู้ เขากลายเป็นนักโทษในป่าแห่งนี้ เป็นนักโทษในจิตใจของตัวเอง แต่แล้ว ในความมืดมิดนั้น เขาก็เห็นแสงสว่างแวบหนึ่ง แสงนั้นไม่ได้มาจากเปลวไฟ แต่มาจากภายใน มันเป็นแสงสีขาวนวล ที่ค่อยๆส่องสว่างรอบตัวเขา แสงนั้นเริ่มส่องไปยังสิ่งรอบตัว เผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ในความมืด สิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่เงามืด ไม่ใช่หญิงสาวในเปลวเพลิง แต่เป็นภาพสะท้อนของตัวเขาเอง เป็นตัวอัคคีอีกคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขา ตัวเขาอีกคนนั้นไม่ได้มีใบหน้าที่สงบนิ่ง แต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความโกรธแค้น ดวงตาของเขานั้นว่างเปล่า และในมือของเขาก็ถือดอกบัวสีแดงสด ดอกเดียวกับที่หญิงสาวคนนั้นถือ แต่ดอกบัวในมือของเขา กลับเต็มไปด้วยหนามแหลมคม ที่ทิ่มแทงมือของเขาจนเลือดไหล อัคคีมองดูภาพสะท้อนของตัวเองด้วยความสยดสยอง เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความว่างเปล่าที่หญิงสาวคนนั้นพูดถึง ไม่ใช่ความว่างเปล่าของโลกภายนอก แต่เป็นความว่างเปล่าที่อยู่ในจิตใจของเขาเอง เป็นความทุกข์ทรมานที่เขาพยายามจะหลีกหนีมาตลอด เสียงกระซิบข้างหูดังขึ้นอีกครั้ง ความกลัวคือศรัทธาที่แท้จริงของเจ้า และในตอนนั้นเอง อัคคีก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังแตกสลาย ไม่ใช่ร่างกาย แต่เป็นจิตวิญญาณ เขาหลับตาลง และปล่อยให้ความมืดกลืนกินเขาไปทั้งตัว เขาไม่ได้ต่อต้านอีกต่อไป เพราะเขาได้พบกับความจริงแล้ว ความจริงที่น่ากลัวที่สุด และไม่มีทางที่จะหนีไปได้อีกแล้ว ในความมืดนั้น มีเพียงเสียงสะท้อนของเสียงหัวเราะอันเย็นชา และเสียงกระซิบที่ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเขา ที่บอกให้เขารู้ว่า เขาไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับปีศาจจากภายนอก แต่เป็นปีศาจที่อยู่ในจิตใจของเขาเอง ป่าที่ลุกไหม้ ไม่ใช่เป็นเพียงฉากหลังของเรื่องราวนี้ แต่มันคือตัวเขาเอง มันคือไฟที่เผาผลาญศรัทธาของเขา และเผยให้เห็นความมืดที่ซ่อนอยู่ภายใน ในที่สุด เขาก็ได้ค้นพบความสงบที่แท้จริง ความสงบที่มาพร้อมกับการยอมรับความมืดมิดในจิตใจ แต่ความสงบนั้น กลับไม่ได้นำพาซึ่งความสุข แต่กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความหวาดกลัวที่ไม่มีที่สิ้นสุด อัคคีรู้แล้วว่า เขาจะต้องใช้ชีวิตที่เหลือ อยู่ในป่าแห่งนี้ ในป่าที่ลุกไหม้จากไฟแห่งความกลัว และเขาจะไม่มีวันได้กลับไปอีกแล้ว ความมืดที่เข้าครอบงำอัคคี ไม่ใช่ความมืดที่ทำให้มองไม่เห็น แต่เป็นความมืดที่ทำให้มองเห็นทุกสิ่งอย่างชัดเจน เขาเห็นอดีตที่เต็มไปด้วยความหลอกลวง เห็นตัวเองที่พยายามหนีจากความจริงมาตลอด เขาเห็นความหวังที่เขาเคยมอบให้แก่ศรัทธา แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเถ้าถ่าน เหมือนกับดอกบัวในมือของเขา ความรู้สึกหนาวเหน็บไม่ได้มาจากอากาศ แต่มาจากความว่างเปล่าที่อยู่ภายใน มันคือความเดียวดายที่ลึกซึ้ง ลึกยิ่งกว่าหุบเหวที่มืดมิด เขาพยายามจะขยับ แต่ร่างกายของเขาเหมือนถูกแช่แข็ง เขาพยายามจะตะโกน แต่เสียงของเขากลับเป็นเพียงลมหายใจที่แผ่วเบา ในที่สุด เขาปล่อยตัวเองให้จมดิ่งลงไปในความมืดนั้น ยอมรับชะตากรรมที่เขาได้เลือกแล้ว เขาหลับตาลง และเริ่มสำรวจโลกภายในของตัวเอง โลกที่เขาไม่เคยกล้าที่จะมอง โลกที่เต็มไปด้วยเงา เงาแห่งความกลัว เงาแห่งความแค้น เงาแห่งความผิดหวัง เงาเหล่านั้นเริ่มก่อตัวขึ้น เป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว ภาพของอัคคีในวัยเด็กที่กำลังร้องไห้ ภาพของอัคคีในวัยหนุ่มที่กำลังหลงทาง และภาพของอัคคีในตอนนี้ ที่นั่งอยู่ท่ามกลางเปลวไฟแห่งความสิ้นหวัง เขาตระหนักว่าเขาไม่เคยเข้าถึงความสงบที่แท้จริงได้เลย สิ่งที่เขาทำมาตลอด เป็นเพียงการสร้างกำแพงขึ้นมากั้นตัวเองออกจากความจริง เขาใช้สมาธิเป็นเครื่องมือ ในการหลบหนี ไม่ใช่ในการเผชิญหน้า เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้เย้ยหยัน แต่เต็มไปด้วยความเมตตาที่น่าขนลุก มันคือเสียงหัวเราะที่บอกว่า ในที่สุดเจ้าก็มองเห็นแล้ว และในความมืดนั้น เขาก็เห็นแสงสว่างอีกครั้ง แต่ไม่ใช่แสงจากภายนอก เป็นแสงที่มาจากหัวใจของเขาเอง แสงนั้นไม่ได้ส่องสว่างด้วยความบริสุทธิ์ แต่ด้วยความมืดมิดที่มันได้สะสมมาตลอดชีวิต มันคือแสงแห่งความเข้าใจ ความเข้าใจที่ว่าความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือส่วนหนึ่งของเขา มันคือเงาที่ติดตามเขามาตลอด และไม่มีทางที่จะหนีไปได้ เมื่อเขาเข้าใจเช่นนั้น ความรู้สึกที่เจ็บปวดก็เริ่มจางหายไป เหลือไว้แต่ความว่างเปล่าที่สงบเงียบ มันไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยการยอมรับ อัคคีค่อยๆลืมตาขึ้น เปลวไฟรอบตัวได้มอดดับลงแล้ว เหลือเพียงเถ้าถ่านสีดำที่ยังระอุ บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบ แต่ก็ไม่ใช่ความสงบแบบเดิม มันคือความสงบที่มาพร้อมกับความเข้าใจ เขามองไปรอบๆ ไม่เห็นเงาดำ ไม่เห็นหญิงสาวในเปลวเพลิง ไม่เห็นภาพสะท้อนของตัวเองที่เต็มไปด้วยความทุกข์ เหลือเพียงต้นไม้ที่ถูกเผาไหม้ และพื้นดินที่ปกคลุมด้วยเถ้าถ่าน เขายิ้มออกมาอย่างแผ่วเบา ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ในที่สุดเขาก็ได้ค้นพบความจริงที่เขาแสวงหามาตลอด ความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในกองเพลิง ความจริงที่ว่า การหลีกหนีจากความกลัว ไม่ได้นำมาซึ่งความสงบ แต่การยอมรับและเผชิญหน้ากับมันต่างหาก ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริง เขาลุกขึ้นยืน ร่างกายของเขาไม่ได้รู้สึกหนักอึ้งอีกต่อไป ความกลัวได้หายไปแล้ว ถูกแทนที่ด้วยความกล้าหาญ เขาเริ่มเดินออกจากป่า ไม่ใช่ในฐานะผู้แสวงหา แต่ในฐานะผู้ที่ค้นพบ เขาเดินไปตามทางที่เต็มไปด้วยเถ้าถ่าน โดยที่ไม่ได้หันหลังกลับ เพราะเขารู้แล้วว่า สิ่งที่เขาตามหา ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ได้ถูกค้นพบแล้ว ภายในจิตใจของเขาเอง และในวันนั้น อัคคีไม่ได้เป็นเพียงนักบวชที่แสวงหาความสงบอีกต่อไป แต่เป็นผู้ที่เข้าใจความหมายของชีวิต เข้าใจความมืดและแสงสว่าง ความสุขและความทุกข์ และความกลัว ที่ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป เส้นทางที่เขาเดินออกมาจากป่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันเต็มไปด้วยเถ้าถ่านและเศษไม้ที่ยังคงร้อนระอุ แต่สำหรับอัคคีแล้ว มันคือเส้นทางสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตที่ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยศรัทธาที่ตาบอด แต่ด้วยความเข้าใจในตัวเอง เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลิ่นควันและเถ้าถ่านที่เคยทำให้เขารู้สึกอึดอัด ตอนนี้กลับรู้สึกสงบอย่างน่าประหลาด มันคือกลิ่นของจุดเริ่มต้นใหม่ กลิ่นของการยอมรับ เมื่อเดินออกมาจากแนวป่าที่ไม่เกรียม เขาก็มองเห็นท้องฟ้าที่แจ่มใส แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องแสงลงมาอย่างอ่อนโยน ความรู้สึกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับบรรยากาศในป่า ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ความสุข แต่เป็นความสงบที่แท้จริง อัคคีไม่ได้ต้องการที่จะกลับไปเป็นคนเดิม เขาไม่ได้ต้องการที่จะลืมสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น คือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นเขาในวันนี้ คือสิ่งที่เปิดเผยความจริง ความจริงที่เขาไม่เคยกล้าที่จะมอง เขาเดินไปตามถนนที่ทอดยาว มุ่งหน้าสู่เมืองที่เขาจากมา ในใจของเขาไม่มีความหวาดกลัวอีกต่อไป ไม่มีเสียงกระซิบที่น่าสะพรึงกลัว ไม่มีภาพหลอนของหญิงสาวในเปลวเพลิง มีเพียงความสงบ ความสงบที่มาจากการยอมรับทุกสิ่ง ทั้งความดีและความชั่ว ทั้งแสงสว่างและความมืด เขาเดินไปเรื่อยๆ ไม่ได้เร่งรีบ ไม่ได้ลังเล ราวกับว่าทุกย่างก้าวที่เขาก้าว เป็นการยืนยันตัวตนใหม่ของเขา เขาผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ผู้คนที่นั่นมองมาที่เขาด้วยสายตาที่สงสัย เพราะเสื้อผ้าของเขาเต็มไปด้วยควันและเขม่าวไฟ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้อธิบาย เพราะเขาไม่ได้ต้องการการยอมรับจากใคร นอกจากตัวของเขาเอง เมื่อมาถึงเมืองที่คุ้นเคย เขามองเห็นวัดที่เขาเคยใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิต วัดที่เขาเคยเชื่อว่าเป็นที่พึ่งทางใจ แต่ตอนนี้ มันก็เป็นเพียงอาคารธรรมดา ไม่ได้มีความพิเศษใดๆ เพราะเขาได้พบที่พึ่งทางใจที่แท้จริงแล้ว มันอยู่ในตัวของเขาเอง เขาเดินเข้าไปในวัด เพื่อนนักบวชมองเขาด้วยความตกใจ ท่านอัคคีท่านหายไปไหนมา ทำไมท่านถึงอยู่ในสภาพเช่นนี้ อัคคีเพียงแค่ยิ้มตอบ รอยยิ้มนั้นไม่ได้ดูอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เขาไม่ได้ตอบคำถามใดๆ เพียงแค่เดินตรงไปยังห้องของเขา เก็บของใช้ที่จำเป็น และเตรียมตัวที่จะจากไปอีกครั้ง ท่านจะไปไหนหรือ เพื่อนนักบวชถามด้วยความสงสัย อัคคีหยุดเดิน หันกลับมามองเพื่อนนักบวช ข้าจะเดินทางต่อไป เดินทางไปยังที่ที่ไม่มีศรัทธา แต่เต็มไปด้วยความจริง คำพูดของเขาทำให้เพื่อนนักบวชสับสน แต่เขาก็ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติม เพราะคำตอบอยู่ในตัวของเขาเอง อัคคีเดินออกจากวัด เดินออกจากชีวิตเก่าของเขา ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหลอกลวงที่เขาเชื่อว่าเป็นความจริง เขาเดินไปตามถนนในเมือง มองดูผู้คนรอบตัว ทุกคนล้วนมีเรื่องราวของตัวเอง ล้วนมีไฟที่ลุกไหม้อยู่ในใจ บางคนก็เป็นไฟแห่งความโกรธ บางคนก็เป็นไฟแห่งความโลภ และบางคนก็เป็นไฟแห่งความกลัว เขาตระหนักว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป ทุกคนล้วนเป็นนักเดินทาง เดินทางผ่านป่าแห่งไฟในใจของตัวเอง ในที่สุด เขาก็เดินออกจากเมือง มุ่งหน้าสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่รู้จบ เส้นทางแห่งการค้นพบตัวเองอย่างแท้จริง เขาไม่ได้เป็นนักบวช ไม่ได้เป็นผู้แสวงหา แต่เป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับความกลัว และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความกล้าหาญ เขาเดินต่อไปเรื่อยๆ ภายใต้แสงอาทิตย์ที่สดใส ในใจของเขาไม่มีความสงสัย ไม่มีความกลัว ไม่มีความสิ้นหวัง มีเพียงความสงบ ที่มาจากการยอมรับในความมืดที่อยู่ภายใน และพร้อมที่จะใช้ชีวิตที่เหลือ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของเขา เรื่องราวของชายที่เข้าไปในป่าที่กำลังลุกไหม้เพื่อทำสมาธิ แต่สิ่งที่เขาเห็น กลับทำให้ศรัทธาเปลี่ยนเป็นความกลัว และในที่สุด ความกลัวนั้นก็กลายเป็นความเข้าใจ เขาเดินทางต่อไป พร้อมกับเรื่องราวของเขา เรื่องราวที่ไม่ได้จบลงในป่าที่ถูกเผาไหม้ แต่เริ่มต้นขึ้นใหม่ในโลกแห่งความจริง โลกที่ไม่มีศรัทธาที่หลอกลวง แต่มีเพียงความจริงที่น่ากลัวและสวยงาม ในเวลาเดียวกัน และเขาก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงนั้น เส้นทางของอัคคีทอดยาวต่อไป มันไม่ใช่เส้นทางที่มุ่งหน้าไปสู่ทิศทางใดทิศทางหนึ่งอย่างเฉพาะเจาะจง แต่เป็นเส้นทางที่เปิดกว้าง ให้เขาได้ไปในที่ที่ต้องการ เขาไม่ได้แสวงหาความสงบในป่าอีกต่อไป ไม่ได้ต้องการคำตอบจากพระเจ้า สิ่งที่เขาค้นพบนั้นเพียงพอแล้ว เขาเดินไปเรื่อยๆ บางครั้งก็หยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ บางครั้งก็นั่งมองแม่น้ำที่ไหลผ่าน เขาไม่ได้นั่งสมาธิอย่างที่เคยทำ แต่เขากลับรู้สึกถึงสมาธิที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า สมาธิที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากการได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เขายอมรับความทุกข์ที่เคยมี ยอมรับความกลัวที่เคยฝังลึก และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลัง พลังที่จะทำให้เขามองโลกในมุมที่กว้างขึ้น เขาได้พบกับผู้คนมากมายระหว่างการเดินทาง บางคนก็กำลังเผชิญหน้ากับความทุกข์เช่นเดียวกับเขา บางคนก็กำลังหลงทาง อัคคีไม่ได้ให้คำแนะนำ ไม่ได้เทศนา เขาเพียงแค่นั่งฟัง และเล่าเรื่องราวของตัวเอง เรื่องราวของป่าที่ลุกไหม้ เรื่องราวของหญิงสาวในเปลวเพลิง และเรื่องราวของดอกบัวที่กลายเป็นเถ้าถ่าน เรื่องราวของเขาไม่ได้นำมาซึ่งศรัทธาใหม่ แต่กลับนำมาซึ่งความเข้าใจ ความเข้าใจที่ว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่จะต้องกำจัด แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิต และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมัน วันเวลาผ่านไป อัคคีไม่ได้นับวันนับคืน ไม่ได้ใส่ใจกับเวลา เพราะทุกช่วงเวลาคือปัจจุบัน ทุกย่างก้าวคือการเรียนรู้ เขายังคงเดินต่อไป ในฐานะผู้ที่เข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ได้เป็นนักบวชที่แสวงหา แต่เป็นมนุษย์ที่ยอมรับ และในที่สุด เรื่องราวของเขาก็ไม่ได้จบลง แต่มันยังคงดำเนินต่อไป พร้อมกับเรื่องราวของผู้คนอีกมากมายที่เขาได้พบเจอ ในโลกที่เต็มไปด้วยไฟแห่งความกลัว และในใจของทุกคน ที่กำลังเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนมัน ให้กลายเป็นแสงสว่างแห่งความเข้าใจ